สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ บ่ออารยะ ซับฟาร์มนะครับเป็นบ่อ เหมาคันครับวันนี้ก็มากับทีมงานครับ มาสามคนครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ่อแล้วครับนี่ประมาณแปดโมงครับสายครับ แดดนี่ร้อนมากเลยครับ เนี่ยบรรยากาศก็มีเพื่อนๆนักตกปลาครับมาตั้งแต่เช้าแล้ว ส่วนผมก็เพิ่งมาถึง น้ำก็ สีขุ่นๆนะครับออกไปทางขุ่นๆหน่อย ส่วนปลาในบ่อที่ทางบ่อแจ้งมาก็จะมี ตะเพียนปลานิล กระโห้ยี่สกนวลจันทร์นะเห็นว่ามีปลาตองกรายครับวันนี้ก็เลย ตั้งใจว่าจะมาตกปลาตองกราย แต่เท่าที่มายืนดูประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ยังไม่เห็นขึ้นน้ำเลยครับไม่รู้จะมีตัวจริงหรือเปล่า อ่า เห็นบรรยากาศรอบๆบ่อนะครับก็จะมีเพื่อนๆนักตกปลา ที่มาตั้งแต่เช้าแล้วครับ แล้วบ่อก็ประมาณ เจ็ดแปดไร่ครับบ่อก็กว้างอยู่ครับ บรรยากาศรอบบ่อนะครับเป็น สวนเขานะครับสวยครับวิวสวยท้องฟ้าสวยครับวันนี้ สวยมากครับ บ่อนี้เคยมาเมื่อประมาณสามปีก่อนนะครับสามปีที่แล้วน้ำขึ้นกว่านี้เยอะแล้วก็น้ำใสกว่านี้ ตอนนั้นก็มี ปลานิล หลักๆนะปลานิลตองกายที่เห็นกับตะเพียนครับเมื่อก่อน นี่ก็ไม่ได้มานานเห็นวันนี้ เปิดครับก็ลงไปหกคันครับสามคนหกคันทางบ่อคิด สี่ร้อยบาทฮะ ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษครับบอกว่ามาไกล ตอนนี้ออกจากบ้านมาไกลครับแต่ว่าร้อนมากครับร้อนร้อนจริง ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ที่อ่อยไว้ก็ยังไม่เห็นเข้านะครับปลาก็ยังไม่มีฟองขึ้นมา เราก็เป็นหน้าดินนะครับที่มาเฝ้าในฝั่งนู้นดึงปลาแล้วครับ ดึงแล้ว ยังไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ ทีมงานครับเอากระชังลงน้ำแล้วครับ <laughs> นี่ก็เป็นทีมงานอีกทีมงานหนึ่ง ลงไปเลยผมจ่ายแล้วหกคันสี่ร้อย อืม ปลาอะไรครับ
ตะเพียนตะเพียน
โอ้ตะเพียนครับสายแดดเดียวนะครับตะเพียน สองนิ้ว ส่วนเหยื่อนะครับเหยื่อของ ไอ้นี่ไม่หวงเหยื่อไม่หวงสูตรเหยื่อนะครับเป็นหัวหาร ซี พี เก้าเก้าสามสอง กับอะไรนะอีกอย่างหนึ่งเห็นได้ข่าวว่ามีทีมงานดังของอุดรใช้อยู่เป็น หัวอาหารของปลาทับทิมครับโลสามสิบห้าบาทแว่วๆมาอย่างนั้นนะครับ เพื่อนก็เลยลองมาผสมดูครับส่วนของผมก็คงต้องใช้สูตรเดิมผมนะครับขี้เกียจครับ ไม่หาครับนี่ครับเหยื่อครับ ไม่หวงสูตรนะครับ ซี พี ก็เก้าสามสองแล้วก็ส่วนไอ้หัวอาหารปลาทับทิมนี่ไม่รู้ว่าเบอร์อะไรครับ อืม นี่ครับ ส่วนผมก็ยังโม้อยู่ไม่ได้ลงครับ <laughs> ทุนมันตั้งแล้วนะ ทุนนอนมันตั้งแล้วจะรอวัดตอนไหนครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูสับปลาก่อนนะครับเดี๋ยวสับชมก่อนนะเอาตกลงปลากินหรือว่า ลมพัดครับทุนแม่งเอียงไปเอียงมาครับ
น้ำตื้นนะพี่
ปลาเข้าเลยมีฟองอากาศขึ้นแล้วเม็ดใหญ่น้ำ
อืม
ปลาใหญ่เข้าแล้วครับ เดี๋ยวชมปลาก่อนแล้วครับวันนี้ไม่รีบครับ คนที่มาด้วยคนหนึ่งบอกว่าไม่เน้นตัว ร้านนักตกปลาวันนี้ก็มีประมาณห้ากลุ่มนะครับแยกกันอยู่คนละมุมครับก็ถือว่าสบายๆแล้วครับบรรยากาศก็ได้ครับแต่ร้อนเรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วโอ้โห ปลาอะไรเอ่ยโอ้โหตะเพียนแดดเดียวครับโชว์ปลาแล้วครับ
ตะเพียนแดดเดียว
อือเนี่ยครับตะเพียนนะครับนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับตะเพียน ชัดๆเลยครับ ผมต้องลงบ้างแล้วไปสร้างบ้านก่อนดีกว่า ส่วนเหยื่อของผมในวันนี้เหมือนเดิมครับขนมปังปั่น หัวอาหารปั่นครับแล้วก็ไอซิ่งครับผสมวันนี้พิเศษหน่อยครับผสมมะขวิดลงไปนิดนึงรู้สึกว่าจะเป็นปลากึ่งธรรมชาตินะครับปลาที่เขาเลี้ยงแล้วปล่อยไว้ครับ นี่ก็เป็นเหยื่อที่เตรียมมาครับ ก็หลักๆก็ใช้ประมาณนี้อยู่แล้วครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับเหยื่อสูตรเหยื่อที่บอก เพื่อนๆนักตกปลาไปนี่ไม่มีคำว่ากั๊กนะครับคือผมก็ใช้ประมาณนี้อยู่แล้วครับนะ บางท่านก็บอกว่าผสมมะขวิด ผสมน้ำผึ้งครับก็จะได้อีกแบบหนึ่งนะครับมีเพื่อนๆนักตกปลาที่แนะนำมาครับคือไปดัดแปลงปรับปรุงใช้นะครับ ปรับปรุงใช้ที่เหมือนว่าที่เราใช้อยู่ก็ลองปรับปรับปรุงดูครับใช้ได้ครับ ส่วนเหยื่อปลาตองครับ ที่เตรียมมาวันนี้ก็นี่เลยครับ เป็นปลาทับทิมนะครับซื้อปลาทับทิมมา ยังไม่เห็นขึ้นน้ำครับไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าแต่ว่าก็เตรียมเหยื่อมา เพราะว่าเมื่อ สองสามปีที่แล้วเรามีตัวครับแต่ว่านี่ไม่ได้มานานครับตอนนี้เขาเปลี่ยนเจ้าของแล้วครับ นี่นะครับ ลูกปลาทับทิมนะครับ เท่าที่เคยใช้ดูนะครับที่วิทยาลัยเกษตรนะครับปลาทับทิมนี่กินเร็วกว่าลูกปลานิลครับ กินเร็วกว่าลูกปลานิลแม้แต่ปลาซิวครับที่ผมเคยตกก็รู้สึกว่าปลาลูกปลาทับทิมเนี่ยจะกินเร็วกว่านะครับ เนี่ย ต้องรอดูกันนะครับไม่รู้ว่าเป็นไง นะ อีกนานครับ ยังมีเวลาอีกเยอะครับวันนี้คงทั้งวันแล้วครับมาแล้วครับยังไม่กลับละ เดี๋ยวสร้างบ้านก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวลองลงชิงหลิวดู แต่ต้องลองลงชิงหลิวดูอีกคันหนึ่งครับเผื่อ พอได้ครับ มีปลาตะเพียนเล็กนี่น่าจะได้ครับคือน่าจะกินอยู่แล้วครับปลาตะเพียนกับชิงหลิวนี่คู่กันเหยื่อที่เราทิ้งไว้ก็รู้สึกว่าจะแสดงผลแล้วครับ อ่ะฝากทายหน่อย <laughs> มาทำหน่อย <laughs> ผมแปะทิชชู่เอาไว้นะครับเมื่อกี้ เห็นดึงนะครับ แน่ใจน่าจะนะครับเดี๋ยวลองดูก่อน ถ่ายผมหน่อย ฝากลบ ปลาอะไรนะครับ
มันกล้องมันดับแล้ว
ไม่เป็นไรครับ อ้าว อ๋อมันไม่ได้กินเบ็ดผมครับมันไม่ก็มาเกี่ยวเบ็ดผมไม่ใช่ <laughs> ตะเพียนนึกว่าปลาตอง เยอะนึกว่าปลาตองครับตะเพียนตะเพียนมันกินเกี่ยวเบ็ดคนอื่นแล้วหลุดมาเกี่ยวเบ็ดผมนะครับผมก็นึกว่ามันกินเบ็ดผม โอเคขอบคุณครับ นี่ครับนึกว่าปลาตองครับดีใจหมดครับ ที่ไหนได้ครับมันขาดจากเบ็ดคนอื่นนะครับแล้วก็มาเกี่ยวเบ็ดผมมันก็เลยรู้สึกว่าดึงส่งสัญญาณมา เรียบร้อยครับ ไม่รู้ปลาอะไรแล้วครับ เป็นตองใหญ่แต่ว่าไม่น่าจะใช่นะครับเพราะไม่โดด ไม่เห็นหน้านะครับ
ยี่สก นวลจันทร์
มีสกกินเลยวะ แต่ก่อขึ้นแลนมาอยู่ข้างบน แต่ละเม็ด โอ้ยก็โหหามันไง โหนะว่าโหน้อย แลนแปดแปดแปดเลย โหนะครับ ทอด สำหรับการตกปลานะครับเพื่อนๆหลายคน อาจจะสงสัยว่า เวลาปลาไม่กินแล้วเราทำยังไงอยู่ ตอบง่ายๆก็คือนอนครับนอนรอครับ ไม่ต้องนั่งให้เมื่อยครับก็นอนรอไปเลย ฮะ แต่ว่าอย่าให้คลาดสายตาแล้วกันครับ คันที่อยู่ไกลก็ผูกสาย safety ไว้ ส่วนคันที่อยู่ใกล้มือก็เปิด เบรกอ่อนหน่อยครับ เผื่อครับ เผื่อลุกไม่ทันเผื่อเผลอ อันนี้ต้องระวังเหมือนกันนะครับ ยิงตกปลาผมก็ไม่ใช่เซียนหรือว่าอะไรนะแค่ชอบนะครับชอบตกปลา มีหลายๆครั้งที่ไปแล้วก็ไม่ได้ปลา อย่างเสาโน่นนะครับไป สองลงสองคันสามร้อยบาท ปลาไม่กินครับ ไม่ได้ปลาสักตัววันนั้นครับ มันก็เป็นแบบนี้นะครับ ดินฟ้าอากาศแล้วก็หลายๆอย่างก็มีส่วนเหมือนกันครับ คือบางทีบางคนบอกว่าเอ้ยปลาบ่อตกยังไงก็ได้ ผมก็อยากให้มาลองดูครับ บางครั้งนี่มันไม่ใช่ว่า มันจะมองดูเหมือนง่ายครับ มันไม่มีอะไรง่ายหรอกครับ ปลาบ่อยิ่งต้องใช้เทคนิคเยอะครับ เพราะว่าแต่ละบ่อกินไม่เหมือนกันครับ เหยื่อเยอะ โอ้โห ตกอย่างแรงครับ สายย่อนครับ โอ้โห ไม่โดน เนี่ยครับ มันกินที่เพยอย่างเงี้ย แต่นี่เป็นตะเพียนนะครับ มาจะเป็นตะเพียนที่ดึง จึ๊กจึ๊กอย่างเงี้ย กาจังหวะไม่ค่อยทันครับใช่ไหม อย่างนอนรอนี่เรียบร้อย จริงๆก็ตั้งใจมาตกตองกายนะครับ แต่ว่าไม่เห็น ขึ้นน้ำซักตัว สงสัยจะไม่มีตัวครับ ใส่ลูกปลาทิ้งไว้ก็เงียบครับ ใส่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นครับ ก็น่าจะไม่มีตัวนะครับ ก็ ที่หน้าดินไว้ครับ เผื่อมียี่สก กระโห้หรือว่านวลจันทร์ครับ เข้ามา คันนั้นโดนนะครับ โดนแล้ว โดนแล้ว โอ้โดนยัง โดนยัง โอ้โห ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ อือหือ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ ยังวนเวียนอยู่กับเหยื่อนะครับ ยังไม่ได้ไปไหน ส่วนเหยื่อนะครับ ผมก็ใช้อันเดียวครับ ทั้งตกสปิ๋ว ชิงหลิว สองดวงวิ่ง หน้าดิน ใช้เหยื่อตัวเดียวกันเนี่ยครับ ตก ผสมครั้งเดียวใช้หมดเลยครับ ใช้ได้ทั่วครับ ไม่ต้องว่าเหยื่อชิงหลิวใช้แบบนี้ เหยื่อสปิ๋วใช้แบบนี้ ไม่ครับ เราไม่ใช่มืออาชีพครับ อย่างที่บอกนะครับ ผมไม่ใช่มืออาชีพครับ ผมแค่มือสมัครเล่นครับ กิจกรรมตกปลาผมชอบครับ ก็ มาทำได้เฉพาะวันหยุดครับ วันหยุด สุดสัปดาห์ เพราะว่าปกติหกวันก็มีงานประจำที่ต้องทำอยู่แล้ว ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ก็ค้าเขากันไปครับ คนที่ชอบก็จะไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่ครับ แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบหรือว่าคนที่นู่นนี่ก็จะว่าโอ้เงินไปซื้อปลากินง่ายกว่า ก็จริงครับ บางทีมันก็ซื้อกินมันก็ง่าย แต่ว่ามัน ก็ยังว่านะครับ มันก็คนละอย่าง คนละแนวทาง ยังอยู่นะครับยังอยู่โอ้โหนึกว่าไปแล้วครับ ที่ไหนได้ยังอยู่ ปลาอะไรเอ่ย ตะเพียนแน่นอน โอ้โหปลาบู อ่า เฮ้ย ปลาบูแล้วครับปลาบู กินลูกปลาครับตกปลาตองกรายได้ปลาบูแล้วครับ เนี่ย เก็บครับปลาบูจริงก็เนื้ออร่อยครับ อร่อยกว่าปลาช่อนนะครับ ถ้าได้อย่างนี้สักห้าหกตัวผมก็พอใจแล้วครับวันนี้ ไม่ต้องอะไรมากมายครับปลาบูนะครับ เก็บ ไป สำหรับชุดนี้เป็น ชุดตกปลาใหญ่นะครับนี่ผม ไปอ่านเจอใน เว็บสยามฟิชชิ่งครับถ้าจำ ไม่ผิดต้องให้เครดิตนะ ลิโอนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เลยมาประยุกต์ใช้ครับจริงมันก็ เป็น ถ้าให้ผมเรียกนะครับว่ามินิหน้าดินนะครับคือมินิ หน้าดินแบบเล็กครับคือปกติที่เราใช้หน้าดินจะเป็น ตัวใหญ่ใช่ไหมครับแต่นี่ก็เป็นตัวเล็กครับ เป็นตะกัวแล้วก็ยัด เป็น ลวดขดลวดนะครับก็เลยยัดตะกั่วเข้าไปข้างในครับเพื่อที่จะประหยัดเหยื่อนะครับ ประหยัดเหยื่อ แล้วก็ใส่ไปสองตัว ครับแล้วก็สายยาวส่วนตัวนี้คือผมเผื่อ ว่าบ่อมีตองกายครับก็เลยเผื่อ ใส่ลูกปลาครับตัวนี้เผื่อใส่ลูกปลา เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยที่ใช้อยู่นี้ใส่เหยื่อก็ใส่เหยื่อเหมือนทั่วดินหน้าดินทั่วไปครับ อ๋อ เหยื่อ เมื่อกี้ตีไปถึงห้าทีไม่รู้ปลาอะไรดึงนะครับ แต่รู้สึกว่ากระโห้จะ เริ่มร้อนแรงนะครับ วันนี้ตีบอกว่าเจ้าของ ตัวไอเดียนี่เขาบอกปั้นเหนียวๆครับให้ลืมไปเลยครับตัวเล็กมันจะตอดก็ช่างมันครับบอกว่า ปลาตัวใหญ่นะครับก็จะมาดูดกินละอองเหยื่อ นี่ผมใส่ลูกปลานะครับเป็นลูกปลาทับทิมที่ซื้อมาตกปลากรายนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ งานดินแล้วก็ทับทิมครับ อาจจะดูโหดร้ายหน่อยนะครับแต่ว่า มันเป็นวิถีครับ คือมันโหดร้ายครับแต่ว่าจริงๆก็เขาก็ทำอย่างนี้กันนะครับเป็นวิถี ครับ เสร็จแล้วก็ตีออกไปกลางน้ำเลยครับ เมื่อกี้ประมาณห้านาที ถ้าตีไก่น่าจะโอเคครับ โอ้รู้สึกว่าลูกปลาจะไม่ไปครับขาด เรียบร้อยครับส่งไปแล้วแล้วก็ เราก็มานั่งรอครับถ้ามันนานก็นอนรอ มีแค่นี้นะครับเน้นสบายไปก่อนนะครับ นั่งเมื่อนั่งมากเมื่อยก็นอน โอ้โหตะเพียนใสสวยครับ เนี่ยครับตะเพียนเรา ขายเต็มท้องแน่นอนนะเต็มท้องแน่นอน สวยครับใสสวย เต็มปากนะครับนี่ผลงานเหยื่อของเราเหมือนเดิมนะครับ เอออย่าดิ้นครับอย่าดิ้น จะหลุดมือครับ สวยๆครับ ถ้าได้อย่างนี้สิบตัวก็คุ้มแล้ว เฮ้ย ไป เมื่อไรคันนี้จะแสดงด้านมืดสักทีครับ แค่ตัดตอดนะครับ กาจังหวะย่าตะเพียน ร้อนมากครับของโน้นก็เอาขึ้นบ่อยนะครับส่วนมากก็จะเป็นกระโห้แล้วก็ ยี่สกเป็นหลักนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ทัน หมดแต่โม้ครับ ไม่อยากเอาตะเพียนมากินแบบนี้ครับ กาจังหวะยาก หน้านี้เราเงียบไปสักพักใหญ่นะครับ ย้ำนะครับเหยื่อของผมก็ยังเป็นสูตรเดิมนะครับหัวอาหารเก้าเก้า ซี พี เก้าเก้าสามสอง ขนมปังปั่นนะครับ ไอซิ่งแล้วก็ วันนี้ไม่เติมกลิ่นมะลินะครับแต่ว่าเติม เป็น มะขวิดวันนี้หมักมะขวิดไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วครับ ก็เลยลองเอามาใช้ดูครับว่าเป็นไม้ กึ่งธรรมชาติครับ เหมือนเดิมครับตีไปกลางน้ำเหมือนเดิม เผื่อมีสัตว์ประหลาดนะครับ ก็โหอะไรประมาณนี้ แปลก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  โอ้โหครับ ฝั่งโน้นเอาขึ้นแล้วครับ ลองหากล้องนะครับถ่ายรูปครับ <laughs> โทษทีพอดีผมอยู่ไกลครับ อยู่ใกล้แล้วก็ ลุ้นกันต่อไปครับ ยังมีเวลา ที่แน่ๆก็ได้ปลาตะเพียนห้าตัวแล้วครับไม่แห้วแล้วครับ ไม่แห้วแน่นอน ส่วนตองกายเป้าหมายที่มาตกนี่ ท่าทางจะแห้วแน่นอน ปลาหลุดอยู่แล้วครับหลุด ปลาหลุดมักตัวใหญ่เสมอนะครับ เป็นเรื่องปกติครับ ปลาหลุดปลาขาด มักจะเป็นปลาตัวใหญ่เสมอ คือมาแล้วครับท่าทางฝน ฝนสิห้ำหัวอยู่เบิ่งแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วครับหน้าฝน พอรับได้ครับ โอ้โหมีกระตุกนิดหน่อยครับ แต่ว่ายัง คันโน้นนะครับมีกระตุกนิดหน่อยแต่ว่ายังไม่ปืดปาด รอปืดอย่างเดียวแล้วครับ คันชิโมโนเอ็กไพเราเบสเรายังไม่ แสดงด้านมืดเลยนะครับวันนี้ยังแห้วอยู่ ส่วนสปินโซดาเรากระโห้หนึ่งตัวครับ แล้วก็ตะเพียนหนึ่งตัว วันนี้ก็ลุ้นนะครับ ลุ้นคันเอ็กไพครับ ว่าจะเป็นยังไง ตะเพียนครับไซส์สวยนะครับ ขี้แตก ตุลิงตุลิง คันนี้ไม่ได้ตีเหยื่อปลอมก็มาตกหน้าดินนะครับก็จะได้ไม่เสีย จะได้ไม่ว่างนะครับ <laughs> คันหน้าดินของเรา ส่วนไม้นี้ก็เป็นไม้กึ่งธรรมชาตินะครับ เพราะเป็นปลาที่เขาปล่อย ซื้อมาปล่อยแต่ว่าไม่ได้ให้อาหารครับเลยถือว่าเป็นปลากึ่งธรรมชาติ ที่เห็นก็ จะมีตะเพียน อีสกกระโห้นะครับ ตองกายนี่ยังไม่เห็น จริง ตั้งใจมาหาตองกายครับแต่ว่ายัง ขึ้นน้ำก็ยังไม่เห็นสงสัย อาจจะมีก็น่าจะห่างตัวครับ เพราะว่ามันหลายปีมาแล้วถ้าไม่มีการปล่อยเพิ่มก็ น่าจะ มีหมดนะครับ ทิ้งไว้ครับ ไม่กินแล้วก็นอน ก็ประมาณนี้แหละครับ อากาศก็เดี๋ยวแดดเดี๋ยวไม่แดดครับ ตาจะลายหมดแล้วครับตอนนี้ จบทริปนี้ครับสรุปก็คือไม่ได้ปลาตองสักตัวครับอาจจะเป็น เพราะไม่มีตัวหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ตอนบ่ายสองโมงครึ่งโดนพายุฝนถล่มเก็บของแทบไม่ทันครับก็เลยต้องได้กลับ ฮะ ตกปลาก็เป็นแบบนี้แหละครับมีได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยฮะ ก็ครั้งหน้าก็เอาใหม่ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับทริปหน้าทริปนี้ก็คงต้องจบแค่นี้ครับ